เนี่ยเนี่ยครับสุพนันโอ้โห
ไว้ทำหนึ่งดึงดึง
หลบปฏิวัติไปได้แล้วนะครับ จังหวะแรกเนี่ยโอ้โหลากครับกฤษดามาจังหวะสองดึงปฏิวัติล้มไปแล้วนะครับแต่มีสุพนันครับ เจ็ดนัดสองประตูกับแรงนะครับฤดูกาลนี้
เอาครับเจ้าบ้านมาใหม่อีกครั้งหนึ่งขึ้นทางขวาอิโตะให้เข้าไปในกรอบเขตโทษลูกนี้อิโตะอีกหนึ่งคนเรือ
ทางญี่ปุ่นนี่ก็ยังมีตัวที่เด็ดนะครับ
ให้ใครเป็นคนหุงพี่เบ้งนะ
โนคุมะ
อืม
นามิโนะนะครับ มินามิโนะแล้วก็ที่สำคัญคือสี่ตัวจริง
ที่สำคัญ ญี่ปุ่น นี้เนี่ยการครองเกมการทำเกมรุกอาจจะเป็นรอง แต่ก็ยังยันไว้ได้นะครับเสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์
กินกับอะไร
อืม
บอลทุ่มของไทยครับสุพนัน
ไก่ย่างอืม
จับมาแล้ว โอบรรดาลูกหนักของญี่ปุ่น มินามิโนะ เอาครับธีรศักดิ์ อยู่มาไม่ดี บอลคืนขึ้นมาของทางโอคุนุกิ นี่เอเลียสดอล้อครับตามมากวาดทิ้งออกไป จะเป็นบอลทุ่มครับของ ของโดไทยมีเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยว
ทานากะ
ใจทำไมเนี่ย
ทานากะกลับไปที่ทางฟูจิ
อืม
บอลออกขวาไมคุมะ
ถ่ายไงเพื่อได้ยอดคนดู
เข้ามาตรงกลางโอโซยะคืน
ไม่
สองล้าน
แล้วก็ลูกนี้ไม่ดีเอาครับไทย
ไม่หาย
สองล้านกีบ
ดักได้ บอลปัดหกคนหิงเกี่ยวไม่ติด โดนสกัดออกไปก็จะเป็นลูกทุ่มของไทย
เป็นข้าวกับเกลือ
ทดสี่นาทีนะครับ
ก็มีช่องให้ทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับ
แต่มันเกลืออะไรเนี่ย
อืม
แต่ว่า
เกลืออะไรวะ
จังหวะจับบอลเนี่ยครับ
บอลจังหวะเดียวของไทยนี่ก็ถือว่าไหลลื่นดีเหมือนกันนะครับในบางหลายๆจังหวะ
อืม อืม
สุพนันท์จะทุ่ม
ร้อน ไม่ใช่ที่
สุพนันท์
ชอบออกกล้อง
ยังไม่รู้จะเลือกเป้าไหนให้บอลมาเทียศักดิ์คืนสุพนันท์ให้เทียศักดิ์ตวัดขึ้นไปไม่มีใคร
ถ่ายเรื่องลิ้นหนึ่ง อืม
บอลมาถึง ซอนซูซูกิ ออกบอลมาทางด้านขวาครับให้เซยะไมคุมะ
อืม อืม
ไมคุมะเล่นสั้นๆมาซาโนะ อานากะ ออกไปที่โมริชิตะ
พี่การจอดรถจอดไว้ตรงไหนอ่ะ Cry. พี่การรถอยู่ตรงไหนอ่ะ ปักคลิปแมว เป็นสังคาร <laughs> งู มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ โอ้ผักอีออม อีออม อีออม ฮู้ ระวัง ดอกของผักลืมผัว